สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพอกันอีกแล้วครับผมกับร้านปรีชาปั๊มน้ำนะครับมื้อนี้เรามาเบิ่งในสาระดีๆเทคนิคดีๆเล็กๆน้อยๆนะครับผมจากกรณีที่เขาจะเปลี่ยนลูกปืนของปั๊มฟูจิก้านะครับฟูจิก้านี่ก็เป็นปั๊มที่เขาก็ยังนิยมใส่กันอยู่แต่ ก็ถือว่าครับบ่ค่อยหลากหลายแต่ชุดอะไรอันใดเขาก็มีเบิดนะครับผมดังนั้นมื้อนี้ผมจะพาไปเบิ่งในการซ่อมในการรื้อ เปลี่ยนลูกปืนครับผมส่วนไอ้ประกอบซิงคอพวกใบพัดพวกนั้นก็หลายๆคลิปที่ผมทำไว้นะครับส่วนมื้อนี้สร้างของปรีชาปั๊มน้ำพร้อมกับ ตัวปรีชาปั๊มน้ำจะพาไปดูในกรณีที่ว่า เปลี่ยนลูกปืนแกะ แยกชิ้นส่วนของตัวมอเตอร์แล้วก็ประกอบเข้าและตรงจุดนี้เอา จะจ่อนะตรงจุดนี้ครับผมเป็นกันเบิดทุกคนแน่นอนก็สวัสดีกันอีกเช่นเคยครับผมกับร้านปรีชาปั๊มน้ำวันนี้เรามาดูปั๊มฟูจิก้ารุ่นถังกลมนะครับซึ่ง แต่ตอนนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยก็คือเปลี่ยนเสาขอดูเสาหน่อยครับ อ่าเปลี่ยนเสาตัวนี้ นะครับไอเสาตัวที่ตัวเก่านะครับ อันนี้ผมเอามาสาธิตให้ดูนะครับผมสาธิต วันนี้คุณลูกค้ามากัน สามท่านสามตัวเลยก็จะ นี่เสาคือตัวนี้แตกนะครับแตกด้านด้านล่างเนาะขอดูเออเห็นไหมครับนี่แตกวิธีการซ่อมก็พูดง่ายๆว่าถอดชุดตรงนี้นะครับ อ่าถอดตรงนี้แล้วก็ยกขึ้นยกขึ้นแล้วก็เสาตัวนี้เราก็ต้องหมุนน็อตออกเห็นไหมอ่าใช่ครับ นั้นเราหมุนออกเสร็จแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็แกะน็อตตรงนี้ออกนะครับ อันนี้คือผมพาให้มาดู เล็กๆน้อยๆนะครับส่วนตัว pressure switch อะไรก็ทำงานได้ตามปกติ ครับอันนั้นคือตัว pressure switch มากับเครื่องเลยนะครับผมตอนนี้ ชุดซีลตัวนี้คือตัวอัดอากาศตัวอัดอากาศที่ดูแปลกๆเห็นไหมครับผม พวกนี้เสียแล้วนี่หาอะไรยากครับผมมันไม่มีอะไรนอกจากเราจะมาแก้ไขเรื่อง วงยางนะครับเป็นจะเป็นวงยางเล็กๆอยู่ด้านใน ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมในลองเทสน้ำดูหน่อย ปึ๊บนะครับ ปึ๊บเปิดน้ำปุ๊บ นะครับ อันนี้ปั๊มทำงานแล้ว เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เสร็จไปหนึ่งตัวสำหรับฟูจิก้านะครับ ส่วนตัวโน้น อ่า ครับตัวนี้ไหนอธิบาย ฟูจิก้าตอนนี้เขาเรียกว่าเป็น ปั๊มที่ปราบเซียนนะครับอันนี้ถ้าเกิดทำไม่ดีทำไม่ชัวร์ก็อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆพวกนี้ใบเปิดมั่งลูกปืนติดมั่งอะไรสารพัดนะครับ แล้วก็มาแต่ละตัวนะครับดูดิโอ้โห ไหนขอดูฝาหน้าหน่อย นะครับ โอเค ปั๊มเขาจอดนะครับผมไม่ไม่ใช่ว่า ใช้งานนะครับปั๊มของคุณลูกค้าท่านจอดไว้ นะครับหลายปีแล้วเนี่ยก็เพิ่งมา เอามาให้กับปรีชาปั๊มน้ำเพราะว่าเขาเห็นในคลิปใน YouTube ในอะไรเงี้ย อันนี้อีกตัวหนึ่งครับผมเป็นรุ่นถังกลมเป็นถังสแตนเลสเหมือนกันอันนั้นก็ต้องมาโมโมไหมนะครับต้องไปเปลี่ยนจุ่มเปลี่ยนเสากันอีก ส่วนตัวนี้เราจะต้องทำการเปลี่ยนลูกปืนซึ่ง เอฟ ซี หลายๆท่านเขาอยากจะเห็นว่าการเปลี่ยนลูกปืนการถอดแบบไหนนะครับเดี๋ยวตัวนี้เราค่อยมาดูกันนะครับตรงนี้ ส่วนเสานี้เป็นที่เรียบร้อยมาสามตัวนะครับก็ผมจะทำเป็น ตัวแบบสักตัวหนึ่งนะ ตัวนี้นะครับฝาหน้าก็เปิดออกเรียบร้อยเดี๋ยวทำการเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนที่คอแล้วเราก็มาดูกันนะครับ อันนี้เป็นปั๊มฟูจิก้านะครับ อ่าอันนี้เคาะไหมโซเน็กพ่นไหม คนก็ไปในรูครับผม เอาเคาะทีนี้ ขยับไหม ถ้าไม่ขยับก็เอาน็อตสามตัวมาน็อตสามตัวมา น็อตตัวเล็กๆ
แล้วฝาหน้าเจ๊
น็อตมาสามตัว ทำไมต้องน็อตมาสามตัวด้วยครับอาจารย์ หนึ่งการเคาะเนี่ยไม่ออกเนี่ยเราต้องเอาน็อตเนี่ยยันลงไปนะครับ ต้องเอาน็อตยันลงไป หมุนไปเลยครับหมุนลงไปเลย หมุนลงไปเนี่ยให้มันยันลงไปให้เท่าๆกันนะครับผมเท่าๆกัน นะครับ หมุนลงไปเลย หมุนลงไป ให้มันยันลงไปเรื่อยๆ ก็ไล่มาทีละหน่อยนะครับ ทำฟูจิก้าถ้าหากเราเคาะไม่ออกนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเป็นฮิตาชิมิตซูก็เหมือนกันนะครับ เนี่ย เคล็ดลับตรงจุดนี้ น้อยที่จะมีคนทำและจะมีคนทำให้เห็นครับน้อยมากเปลี่ยนลูกปืนกันนะครับซึ่งเราก็ต้องถอดน็อตด้านหน้าตรงนี้ออกก่อนนะครับน็อตตัวสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่พอถอดออกมาปุ๊บสภาพมอเตอร์ก็อยู่ลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องถอดมอเตอร์ตัวนี้ mark ไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม อ่า mark ไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับต้องมี mark ไว้นะครับผมเนี่ย mark ไว้ mark ด้านหน้าสองขีดด้านหลังหนึ่งขีดนะครับผมจะได้จำได้ในกรณีที่เราถอดมอเตอร์อ่ะ ทีนี้ เอา อุปกรณ์มาครับผม นี่เลยอันแหละ ปลายแหลมปลายแหลม
ไปแหลม
ตรงปลายเล็กๆจับล็อกมือดีๆ เคาะให้มีน้ำหนัก อืม อืมนั่นแหละต่อไป
ขาเลย ขาแต่
เคาะให้แม่นให้มีน้ำหนักครับผมปกปกนะครับ ถ้าเกิดใช้ค้อนเล็กๆเนี่ยมันกระเด็นกระดอน ใช้ค้อนตัวใหญ่ๆนะครับน้ำหนักถึงจะได้มี ครับผม ก็ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมลองทำตามดูนะครับ แบบนี้เลย ก็หมุนออกมา อันนี้ฟูจิก้านะครับ ส่วนทางด้านนู้นก็ จะเป็นอีกตัวหนึ่งตอนนั้นก็จะมีการทำตุ่มทำสีและทำความสะอาดตรงจุดนี้นะครับ ให้กับคุณลูกค้า ส่วนฟูจิก้าตัวนี้ก็ได้ครับผม วิชาปั๊มน้ำได้ทั้งนั้นครับผมขอให้มีอะไรนะครับ ก็สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนั่นแหละครับผมท่านก็ดู YouTube ดูช่อง YouTube ดูอะไรแกก็ เห็น ในการทำงานของปรีชาปั๊มน้ำพร้อมกับช่องของปรีชาปั๊มน้ำ ท่านก็ชอบนะครับท่านก็ชอบท่านก็เลย ยกมาเลยสามตัวสี่ตัวครับผม นะครับอันนี้เราถอดน็อตออกหมดแล้ว นะครับจะมีอยู่สี่ตัว เนี่ย น็อตก็เป็นสนิมเลยเต็มเลยแต่เราต้องทำการล้างครับ จิกด้านตูดออกอ่ามันจะมีฝาด้านหลังนะครับ ตอกออก มันจะออกมาทั้งยวงนะครับมันจะออกมาทั้งยวงนี้นะครับเราก็ต้องจำให้ให้แม่นนะครับสปริงกันลูกปืนอยู่ตรงไหนอ่าอันนี้อยู่ฝั่งด้านหน้านะครับเก็บไว้จำไว้ นะครับผมจำไว้ แล้วก็ฝาท้ายเคาะเคาะออกมาเคาะลักษณะนี้นะครับ ออกไหมโซนิกพ่นสักหน่อยนึง พ่นลงไปเพราะมันเป็นสนิมครับผม ตอนนี้เราทำกันให้เห็นนะครับฟูจิก้านะครับ เป็นปั๊มที่คุณภาพก็มีคนใช้อยู่ครับผม นะครับ ขอออกลักษณะนี้ นะครับ อ่าออกมาแล้ว นะครับลูกหน้าลูกหลังดูสิสนิมเคลอะเลย ตรงนี้เราก็ต้องเก็บงานสนิมแบบนี้นะครับ ออกมาแล้ว อ่า หลัง แล้วด้านด้านในเนี่ยมันมีกิ๊บล็อกเวลาเรางัดอ่ะนะครับเวลาเราออกอ่ะ พอดูกิ๊บ อ่านะ อ่ามันจะมีกิ๊บล็อกเวลาเรางัดต้องงัดให้แบบ มินมินออกมาให้โดนลูกปืนนะครับอย่าไปโดนกิ๊บล็อกอยู่ด้านในนะครับอ่ะ นะครับค่อยเกี่ยวครับผมเหล็กงัดยางนะครับอาวุธที่ดีที่สุดนะครับผม ค่อยงัด ก็ กางเกงช่างก็ขาดเงี้ยครับ แทบทุกคนเลย อืมออกมาแล้วหนึ่งลูก ส่วนลูกหลัง ลูกหลังนี้เราจะงัดไม่ได้นะครับจังหวะงัดจะลำบากเราต้องใช้ตัวดูดลูกปืนนะครับอย่างนี้ ครับ แล้วลูกปืนนะครับ number จะไม่ตรงกันนะครับยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ลูกปืนจะไม่ตรงกัน นะครับ มันก็อาจจะมี ลูกหน้าก็จะเป็นอีกเบอร์หนึ่งลูกหลังก็จะเป็นอีกเบอร์หนึ่งนะครับส่วน บางตัวบางรุ่นก็จะเป็น ลูกหลังลูกหน้าเบอร์เดียวกันนะครับ แต่นี้จะเป็นคนละเบอร์ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนึงนะครับการดูก็แบบนี้ หมุนเลยอ่าหมุนไปเลย หมุนเลยปึ๊ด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 เลยอ่า นะครับ มันจะต้องวางนอนอย่างเงี้ยนะ ก็จะยันออกมาเห็นไหมครับ พอค่อยๆยันออกมาเห็นไหมครับ เออออกมาแล้ว นะครับเอาลูกปืนมาดู number อันนี้ลูกหลังนะจำได้นะครับลูกหลังลูกหน้าเราต้องจำไว้ มีปากกาก็จดไว้ก็ดีเหมือนกันกันลืมนะครับ อ่านะครับอ่ะทีนี้เรามาเข้าลูกหน้ากันเลย เอาปึ๊บลูกรองอ่าเราต้องใส่ลูกรองเข้าไปอ่า แล้วก็เหล็กส่ง แบบนี้อ่าใช้หัวเข่าครับผมตรงนี้หัวเข่าเราได้เป็นประโยชน์นะครับ อ่าต่อต่อเข้าไปเราต้องดูด้วยนะมันมีกิ๊บล็อกเนี่ยอย่าให้มันลึกขลำลงไปไม่ใช่นะครับผมลูดลงไปเลยก็ไม่ใช่นะ ต้องให้พอดีพอดีครับผม ถ้าหากเราตอกลูกปืนลงไปพอดีพอดีแล้วเนี่ย การทำงานของเขาเนี่ยมันจะไม่มีปัญหา เลยนะครับ มันก็จะพอดีลงตัวทุกอย่าง น้ำหนักต้องได้นะครับต่อไปลูกหลัง ลูกหลังนี้ลำบากนะครับต้องค่อยๆนะ ครับลูกหลัง กดลงไปให้ตรงๆก่อน ใช้ฝ่ามือกดลงไปตรงๆแล้วเราก็เอา ลูกรองมาก่อนเอาลูกรองมา อยากให้ชัวร์เราวางลงไปเอาแกนวางลงไปเลยทุ่นวางไปกับพื้นเลย เอาวางลงไปซะเออถ้าแล้วนั่นแหละครับผมชัวร์ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเราวางได้นะครับอ่าวางลงไป จับขอบลูกปืนขึ้นมามือหนึ่งจับขอบลูกปืนขึ้นมาเลยนั่นแหละ อันนั้นมือเราอ่านั่นแหละถูกต้องอ่า ค่อยๆเคาะ ค่อยๆเคาะลงไป อ่า นั่นแหละ ให้ตรงๆ ถ้าเกิดไม่ไม่ตรงเนี่ยบูทเขาจะเอียงพอบูทเอียงแล้วเนี่ย ถามว่ามันเสียงดังไหม เสียงดังนะ แต่ มันจะดังไม่ค่อยแรงแต่จริงๆแล้วก็ไม่ต้องสมควรที่จะ ให้มันเอียงตรงๆครับผม ค่อยๆเล็งด้วยสายตา ประกอบลูกปืนเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วทีนี้เราก็ต้องมาเข้า หลัง เรียกว่าชุดหลังของมอเตอร์นะครับ เข้า ทุ่นครับ ในช่างในลองเอาออกให้พี่เขาดูหน่อยอ่า อ่านะครับ จาระบีลงหน่อยครับอ่าประกอบเลยจาระบีครับเก็บงานด้านข้างนะครับ ก็ไปปุ๊บอ่าเห็นไหมครับอืม ลื่นปลื้ดเลยนะครับ แล้วส่วนตัวนี้เราจะประกอบด้านหน้าก่อนนะครับผม ตัวมอเตอร์เราต้องประกอบด้านหน้าก่อน ใช่ครับ อ่าเห็นไหมครับนั่นแหละ ครับผมอ่าประกอบเข้าไปเลย เพราะว่าเราต้องประกอบชุด ของด้านหน้าเข้าไปก่อนแล้วเราค่อยหย่อนตัวทุ่นลงไปตามหลังนะครับ เก็บงานด้วยจระบีอ่าอย่าลืมสปริงนะครับสปริงอยู่ไหนสปริงเข้าไปแล้วอ่าสปริงเข้าไปเรียบร้อย ดู mark ตรงนี้แหละที่ผมบอกว่าต้อง mark ไว้นะครับถ้าเกิดเราไม่ mark เนี่ยมันจะลำบากหน่อย ตรง mark ไหม ครับสองขีด ครับ เราก็กลับ ตามมา ครับ ก็หย่อนทุ่นลงไปอันนี้คือประกอบด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็หย่อนทุ่นลงไป ปึ๊บเห็นไหมครับ mark อยู่ตรงจุดไหนเราก็ต้องให้ตรงจะมี mark แล้วเราก็เคาะเข้าไปเลยครับผม ค่อยๆขึ้น ครับ ก็จะตรง mark ถ้าตรง mark เสร็จปุ๊บ เวลาตรง mark เนี่ยเราจะเข้าน็อตได้ง่ายนะครับ น็อตอยู่ฝั่งนี้ครับ น็อตนี้ต้องลอยด้านหน้า ครับตั้งขึ้นเออครับผมนั่นแหละ ปึ๊บนะครับ อืม ถูกต้อง ครับก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านลองทำตามดูนะครับเป็นปั๊มฟูจิก้านะครับ ท่านทำตัวนี้ได้ก็ สุดยอดเลยนะครับ ฝีมือฝีมือเลยนะครับ อันนี้ก็คือการเปลี่ยนลูกปืนถอดลูกปืนนะครับ สาธิตกันให้เห็น เอาให้เป็นเอาให้เก่งกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่คอยติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจกันอยู่เสมอนะครับ ถึงท่านซ่อมไม่ได้หรือติดขัดปัญหาตรงจุดไหนก็โทรมาปรึกษาปรีชาปั๊มน้ำได้นะครับแต่ถ้าหากท่านโทรมาแล้วปรีชาไม่ได้รับสายแสดงว่าปรีชาติดภาระ ติดภาระคืออาจจะซ่อมงานหรือ อาจจะเป็นถ้าหากจะเป็นวันอาทิตย์นี้ส่วนมากผมจะไปทำบุญนะครับจะไม่ค่อยได้รับสายเท่าไหร่นะครับ ก็บอกกล่าวกับ เอฟ ซี ไว้ก่อนนะครับผม อันนี้เราเข้าน็อตให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะตอนนี้เราก็มาประกอบกันติดเรียบร้อยนะตรงชุดตัวมอเตอร์แล้วเราก็มาลงเข้าฐานนะครับอันนี้เรียกว่าฐาน ของตัวปั๊มน้ำนะครับเราไปประกอบยื่นเข้าแบบนี้นะครับ ยื่นเข้าไปติดปุ๊บเขาจะมีน็อตอยู่ด้านหน้า นะครับน็อตเบอร์สิบอยู่ด้านหน้า ดังนั้นมื้อนี้เอาแค่นี้ก่อนค่อยพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ